เรียกว่ากรี๊ดคอแตกเลยครับคุณผู้ชมล่าสุดญี่ปุ่นไม่เปลี่ยนใจครับเปิดตัวสาวไทยเราฉ่ำวิมลรัตน์ได้ทีมสโมสรใหม่ในลีกญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งเดินทางไปเนี่ยก็มีการเปิดตัวเสร็จสรรพงานนี้เล่นอยู่ในลีกดิวิชั่น1ของญี่ปุ่นด้วยครับหรือว่าในชื่อใหม่ SV League ร่วมกับผู้เล่นไทยเราหลายคนเลย และก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นรายการชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนามโอกาสได้ส่ง2ทีมมาแล้วครับและก็น่าจะเป็นชาติเดียวด้วยครับที่ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชียถึง2ทีมด้วยกันโดยปีที่แล้วเวียดนามก็ยังเป็นแชมป์เก่าอยู่ซึ่งมาปิดท้ายครับอีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลก U20 และก็ U21 ปีกลับกลายเป็นว่าอาเซียนเนี่ยโอ้โหบารมีครับโลกจริงๆครับเป็นเจ้าภาพในศึกการแข่งขันชิงแชมป์โลกถึง3รุ่น3รายการโดยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้แอดก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวสาวไทยเรานะครับล่าสุดลีกญี่ปุ่นเนี่ยก็เปิดตัวฉ่ำครบทั้ง7คนไปที่เรียบร้อยโดยคนล่าสุดครับก็เป็นน้องไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ครับที่เปิดตัวกับสโมสรกุมะกรีนวิงที่ได้ออกมาเปิดตัวผู้เล่นต่างชาติหน้าใหม่ครับโดยหนึ่งในนั้นก็มีน้องไก่วิมลรัตน์ที่ร่วมอยู่ด้วยโดยในบรรดาผู้เล่นต่างชาติของกุมะกรีนวิงนี้ครับก็ยังมีอีก2คนนั่นก็คือริปสกานาตาเลียเล่นในตำแหน่งตัวตีภายนอกนะครับสัญชาติโปแลนด์ความสูงเนี่ย192เซนติเมตรนะครับและก็มีประสบการณ์แบบมากมายเลยครับเคยเล่นทั้งลีกโปแลนด์ลีกตุรกีเจ้าตัวเล่นมาหมดแล้วครับและอีกคนนึงครับก็เป็นผู้เล่นจากมอนโดวาครับนั่นก็คือมาตินิอุสอาลีนาเจ้าของส่วนสูง186เซนติเมตรครับประสบการณ์โชคโชนเลยครับเคยเล่นลีกโรมาเนียโปแลนด์เกาหลีแล้วก็รัสเซียลีกโดยเจ้าตัวก็เคยเล่นลีกญี่ปุ่นมาแล้ว3ฤดูกาลด้วยกันนะครับทีมแรกก็เป็นวิกตอรินาฮิเมจิทีมที่2ก็ลีกรัสเซียทีมที่3ก็เป็นลีกโรมาเนียซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของน้องไก่วิมลรัตน์ของเราน้องไก่เนี่ยโปรไฟล์ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอายุเป็นแค่22 ปีเท่านั้นสูง180 เซนติเมตรครับและลีกอาชีพที่เคยเล่นในลีกญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นฤดูกาลที่แล้วครับเล่นกับสโมสรโทเรลงเล่นไป 20 เกมด้วยกันความโดดเด่นก็มีให้เห็นนะครับแต่อาจจะยึดตัวหลักยืนตัวหลักยังไม่ได้เนื่องจากมีตัวต่างชาติที่ดีกว่าในตอนที่เล่นกับเทโรนะครับและครั้งนี้มาเล่นกับสโมสรน้องใหม่อย่างกุมะกินวิงโอกาสเนี่ยแอดก็คิดว่าน่าจะมีมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งน้องก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ด้วยครับบอกว่าดีใจมากที่ได้เล่นให้กับกุมะกรีนวิง และจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดกับการแข่งขันครั้งนี้นี่เป็นน้องไก่วิมลรัตน์นะครับเปิดตัวฉ่ำๆกับลีกของญี่ปุ่นนั่นก็เท่ากับว่า ตอนนี้สาวไทยเราเปิดตัวครบทั้ง7คนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาว่าสาวไทยเรานั้นจะเล่นลีกญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลยก็ไปกันเยอะแยะจริงๆนะครับโดยคนแรกนั้นก็เป็นอัชราพรคงยศครับคนที่2ก็เป็นชัชวรโมกศรีคนที่3ก็เป็นหัตถยาบำรุงสุขครับล่าสุดก็เดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยมีคนมารอต้อนรับถึงสนามบินนะครับพอมาถึงสโมสรเนี่ยก็มีเพื่อนๆร่วมทีมออกมาต้อนรับแบบเสร็จสับพร้อมกับมอบช่อดอกไม้ให้กับหัตถยาด้วยครับซึ่งเจ้าตัวถือว่าได้รับความไว้วางใจจากสโมสรควินซี่คาริยาให้ต่อสัญญาเป็นปีที่4ติดต่อกันแล้วนะครับอยู่กับสโมสรนี้ปีที่4แล้วสำหรับหัตถยานะครับถ้าไม่เจ๋งจริงไม่เก่งจริงไม่ต่อสัญญาแบบนี้แน่นอนโดยอีกคนนึงครับก็เป็นทัดดาวนึกแจ้งครับร่วมกับณัฐนิชาใจแสนอีกคนนึงก็เป็นวิมลรัตนพันธ์และก็น้องยูฟ่าดลพรที่ไปร่วมเล่นในลีกของญี่ปุ่นโดยลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนชื่อรูปแบบใหม่นะครับภายใต้ชื่อว่า SV League ซึ่งจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่เดือนตุลาคมโดยทีมหญิงมีทั้งหมด14ทีมด้วยกันนะครับทีมที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยไซตามะเมดิส NC Red Rocket ของจราพรครับครูเบะอาคาฟริสทีมเก่าของพิมพิชยาทีมที่4เนี่ยก็เป็น PFU Blue Cat ครับต้นสกัดใหม่ล่าสุดของทัดดาวกับนาธนิชาทีมที่5ก็เป็นควินซี่คารายาของทายาบรุงสุขทีมที่6ก็เป็นเทโรโรสชิงะต้นสกัดเก่าของน้องไก่วิมลรัตน์เองทีมที่7ก็เป็นโอซาก้ามาเวลัสครับทีมที่8ก็เป็นวิกตอเรียฮิเมจิของชจรโมกศรีที่ฤดูกาลล่าสุดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมจบอันดับ1แบบสวยๆคว้าแชมป์และก็กลับขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ร่วงไปหน่อยฤดูกาลนี้ก็กลับมาทีมที่9ก็เป็นโอกายามะทีมที่10ก็เป็นฮิซามิสึสปริงทีมที่7ก็เป็นอารันมาเร่ครับของน้องยูฟ่าดลพรทีมที่12เนี่ยก็เป็นเดนโซทีมที่13ก็เป็นรีวาเร่ครับทีมเก่าของทัดดาวและทีมที่14ครับก็เป็นกุมมะกรีนวิงของวิมลรัตนพันธ์เปิดตัวจำๆล่าสุดตอนนี้น้องไก่วิมลรัตน์ก็เล่นลีกญี่ปุ่นเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับนั่นหมายความว่าน้องเองก็พิสูจน์ตัวตนได้ระดับหนึ่งแหละทำให้ลีกญี่ปุ่นสโมสรญี่ปุ่นยอมรับว่าเขาเล่นได้จริงๆบอลเร็วของน้องก็ทำได้ดีในฤดูกาลที่แล้วนะครับเล่นกับโทเรก็ลงเล่นหลายเกม20เกมเลยซึ่งมันก็น่าจะเป็นการพัฒนาฝีมือไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับนักกีฬาไทยเราที่ไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นนะครับที่แน่ๆบอลแรกกลับมาดีแน่นอนนะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเล่นกันเหนียวซ้อมกันหนักยังไงแฟนๆก็รอตามกันได้และในตอนนี้ครับก็ยังรอลุ้นนักกีฬาที่ไปเล่นในยุโรปอีก1คนที่ยังไม่เปิดตัวจากข่าวลือก่อนหน้านี้ว่ามี4คนด้วยกันที่ไปเล่นในลีกของยุโรปนะครับโดยตอนนี้ก็มี3คนแล้วนะครับมีธนชาสุขสดจากทีมราปิดบูคาเรสต์ของลีกโรมาเนียและก็ยังมีจิดาพันธ์นาหัวหนองครับทีมมอรบจากอาเซอร์ไบจานและยังมีทิชากรบุญเลิศครับทีมเกนวีซี จากอาเซอร์ไบจานเช่นเดียวกันและคนที่4เนี่ยแว่วๆมานะคือน่าจะ 80-90% แค่ยังไม่เปิดตัวเท่านั้นน่าจะเป็นพิมพ์พิชยากกรำครับอาจจะได้ไปลุ้นเล่นในลีกของเยอรมนีร่วมกับ SC Potsdam ครับเหลือไปแค่รอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นอีกไม่นานครับน่าจะประกาศแล้วแหละเพราะตอนนี้หลายๆลีกก็เริ่มที่จะทยอยฝึกซ้อมทยอยรวมตัวเข้าแคมป์กันแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของสาวไทยเราที่เปิดตัวฉ่ำกันล่าสุดเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเป็นเรื่องราวชิงแชมป์เอเชียกันบ้างที่ล่าสุดนั้นเวียดนามได้เฮอีกแล้วครับเมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียครับอนุญาตให้ทีมเวียดนามสามารถส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยถึง2สโมสรด้วยกันนะครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ LPB นินบิงแล้วนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือทีมเล่ากายครับที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้โดยประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพซึ่งทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขันครับก็มีทั้งหมด8สโมสรจาก7ประเทศได้แก่ไทยญี่ปุ่นเวียดนามคาซัคสถานฟิลิปปินส์ฮ่องกงและก็อิหร่านโดยในจำนวนนี้ครับเวียดนามจะส่ง2ทีมด้วยกันได้แก่ LPB นินบิงและก็เล่ากายมาแทนที่ของสโมสรจากจีนและก็เกาหลีที่ไม่สามารถเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ได้โดยการจับฉลากเนี่ยจะมีขึ้นในวันนี้เองนะครับเรื่องนี้ก็ทำเอาเวียดนามเนี่ยเฮกันยกใหญ่ที่เขาได้โอกาสส่งถึง2สโมสรครับและก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรเอเชียเป็นเวียดนามนะครับที่สามารถปาดชนะไดมอนด์ฟู้ดแชมป์ไทยแลนด์ลีกปีนั้นได้ 3-2 เซตครับโดยในตอนนั้นเวียดนามส่งทีมในชื่อสปอร์ตเซ็นเตอร์ก็คือเป็นทีมชาติเวียดนามเองครับที่ส่งมาเข้าร่วมแข่งขันซึ่งเข้ารอบมาด้วยสถิติไร้พ่ายจริงๆนะครับผลก็ปรากฏว่าพลิกแซงเอาชนะไดมอนด์ฟุตไป 3-2 แต่เวียดนามเอาทีมชาติมาเลยกับปีที่แล้วทำให้คว้าแชมป์ไปครองได้โดยการแข่งขันรายการนี้ครับทีมจากไทยเราเนี่ย5ปีหลังสุดเราคว้าแชมป์มาได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นที่เหลือเข้าชิง3ครั้งคือเป็นรองแชมป์หมดเลยตั้งแต่ปี 2018 ครับโดยปีนั้นเราเจอกับ NC Red Rocket เป็นสุพิมพ์ชลบุรีและก็ชนะไป 3-2 นะครับหลังจากนั้นในปี 2019 เนี่ยก็แพ้ทีมจากจีนไป 3-1 ปี 2021 เนี่ยเราเข้าชิงกับคาซัคสถานนะครับก็แพ้ไป 3-0 ปี 2023 ปีล่าสุดเราก็เข้าชิงนะครับเป็นไดมอนด์ฟู้ดเจอกับทีมสปอร์ตเซ็นเตอร์1ของเวียดนามก็แพ้ไปอีก 3-2 โดยที่สถิติการคว้าแชมป์รายการนี้ครับประเทศที่ได้แชมป์มากที่สุดเป็นจีนรองลงมาก็ไทยครับที่คว้าไป 6 ครั้งอันดับ 3 ก็เป็นคาซัคสถานอันดับ 4 ญี่ปุ่นอันดับ 5 เกาหลีใต้อันดับ 6 ก็เป็นเวียดนามที่คว้าแชมป์ได้ในปีที่แล้วนะครับโดยการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับจะเริ่มแข่งขันในเดือนกันยายนนี้นะครับยังไงแฟนๆก็อย่าลืมตามเชียร์กันได้มีทั้งสโมสร AC Red Rocket ของอัจฉราพรที่มาร่วมแข่งขันเวียดนามเองก็มี LPB นินบิงของตู้เย็นและก็เล่ากายงานนี้มันหยดเดือดแน่นอนเอาล่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของนักกีฬาไทยเราบ้างครับในลีกคาซัคสถานเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับแต่เพิ่งเริ่มกลับกลายเป็นว่า โสระยาครับมีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือครับลงแข่งขันไม่ได้กับทีมกราเซียของลีกคาซัคสถานนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ไปร่วมทีมกับศิริวรรณดีแก้วอยู่ทีมเดียวกันนะครับแต่ว่าก็มีภาพออกมาเป็นโสระยาที่มีอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในลีกคาซัคสถานเองอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันเลยนะครับและเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเป็นเรื่องของ FIVB ออกมาประกาศเจ้าภาพ U19 และก็ U21 ชิงแชมป์โลกปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยอินโดนีเซียนั้นเข้าข่ายครับได้จัดชิงแชมป์โลกหญิง U21 ปีทำให้มีทีมจากอาเซียนนะครับ3ทีมในรายการนี้ก็คืออินโดเป็นเจ้าภาพไทยและก็เวียดนามที่ผ่านรอบคัดเลือกมาได้สำหรับไทยเราเนี่ยนอกจากจะร่วมแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก U21 ปีแล้วก็ยังได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีอีกด้วยนั่นหมายความว่าปีหน้าครับอาเซียนจะเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันชิงแชมป์โลกถึง 3 ประเทศด้วยกันประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ครับจัดแข่งขันชิงแชมป์โลกประเภทชายชุดใหญ่ถัดมาก็เป็นไทยเราครับจัดชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงและอินโดนีเซียครับจัดชิงแชมป์โลกประเภทหญิงอายุ 21 ปีงานนี้ก็ทำอาเซียนกระหึ่มโลกอีกแล้วเป็นเจ้าภาพกันรัวๆเลยนะครับเรียกว่าหลังจากนี้แล้วก็ปีหน้าจะมีโปรแกรมการแข่งขันที่ชุกมากๆแฟนๆชาวไทยเราก็จะได้ดูแบบเต็มอิ่มจุใจและก็เหมือนเดิมครับแอดก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเรียลไทม์แบบด่วนๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับแอดในการทำคลิปด้วยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเซียนสนามของเราแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย